วันนี้ถ้าย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้ว วันที่30 มิถุนาปี 66 เป็นวันสุดท้ายที่เราทำงานที่บริษัทที่ทำงานมาตลอดเป็นระยะเวลา 16 ปี 1 ปีแล้วค่ะ ที่เกษียณออกมานะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคน แล้วก็50 with Meow เองนะ แล้วนี่เหมียว <laughs> คนนี้แหละ <laughs> ยิ้มปากกว้างๆก็เป็นคนที่ตัดสินใจลาออกจากงานประจำนะ แล้วก็เมื่อตอนอายุ 50 ปี ตอนนี้ก็ 1 ปีพอดี ตบมือให้ตัวเอง 1 ปี เพิ่งแค่เขาเรียกว่า beginning <laughs> เพิ่งแค่เริ่มต้น วันนั้นเรายังจำความรู้สึกได้นะ คือวันสุดท้ายเนี่ย เราจำภาพบรรยากาศได้เป็นอย่างดี ก็คือแทบจะไม่ได้ทำงานอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน น่าจะเป็นลักษณะของการเตรียมข้อมูลเตรียมงานต่างๆ ก็คือจริงๆส่งมอบงานมาระยะหนึ่งแล้ว แต่ก็จะมีอะไรที่แบบเหมือนต้องบอกต้องกล่าว แล้วก็อะไรที่เราจะให้ใครเราก็ให้วันนั้นมีการไปบอกลาพูดคุย say goodbye ทุกๆคนเลย ทุกๆคนที่บริษัทเลย ทั้งเจ้านายเพื่อนร่วมงาน น้องๆที่ทำงานทุกคนเป็นบรรยากาศที่แบบว่ามันเอาง่ายๆว่าเราไม่ลืม เราจำไปตลอดชีวิต เราไม่รู้ว่าตอนนี้ <laughs> พวกเขายังคิดถึงเราอยู่หรือเปล่า เราไม่แน่ใจนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าทุกคนเขายังทำงานกันอยู่ไง เขาก็มีเรื่องให้เครียดหรือมีเรื่องให้เป็นกังวลใจอะไรเยอะแยะ แต่ตัวเราเองอะเราเป็นคนที่เดินออกมาเนาะ แล้วภาพทุกสิ่งอย่างในระยะเวลา 16 ปีที่เราทำงานน่ะ มันก็ยังอยู่กับเรา แล้วเราก็ต้องขอขอบคุณบริษัท ขอบคุณทุกๆคน ขอบคุณเพื่อนร่วมงานที่ทำงานด้วยกันมาแบบว่าทะเลาะกันบ้างอะไรกันบ้าง แต่ก็สนุกดี เราก็มาถึงเป้าหมายทำสำเร็จเป้าหมายกันทุกๆโปรเจกต์เราทำงาน construction นะ แล้วก็ถามว่าเราใช้เวลาในการตัดสินใจกับวางแผนการเกษียณนานหรือเปล่านะ ที่เราตัดสินใจที่จะเกษียณอายุตอน 50 บอกได้เลยว่าเราใช้เวลา 1 ปี 1 ปีที่คิด 1 ปีที่เตรียมการ ตกใจไหม เอาง่ายๆว่ามันเป็นปุ๊บปั๊บ plan ของเรานั่นเองมันเกิดปุ๊บปั๊บ plan นี้ได้ยังไง ก็ถ้ามีใครมาฟังคลิปของเราอาจจะคลิปก่อนๆอาจจะมีได้ยินคุ้นๆมาบ้างว่าเราป่วยนะ มกราปี65มกรา65 65เราถูกวินิจฉัยว่าป่วยเป็นโรคมะเร็งเต้านม <chuckles> มันช็อกจริงๆ มันเขาเรียกว่าอะไรนะ ฟ้าผ่า เพราะว่าเราไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าเราจะมาป่วยด้วยโรคนี้นะ แล้วก็ถ้าเราย้อนกลับไปก็คือ ณ ตอนนั้นนะ คือปี 65 ก่อน 65 อีก 3 ปีสามีเราก็เสียไปด้วยโรคเดียวกันนี้เอง ก็คือโรคมะเร็ง นี่โรคมะเร็งมันก็จะมีขั้นตอนในการรักษานะ เราก็มีการผ่าตัด เราทำผ่าตัด เราทำคีโม เรามีฉายรังสี ก็เอาง่ายๆว่า คิดว่าหลายๆคนน่าจะรับรู้มาบ้างว่ากระบวนการรักษาของโรคนี้ค่อนข้างที่จะ โหดร้าย <laughs> เป็นทรีทเมนต์ที่โหดมากๆเลย เราป่วย เรายังไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรนะ เราเจอในระยะแรกๆ เราเจอในระยะแรกนะ อาการเจ็บป่วยเรายังไม่มี เพราะฉะนั้นเราจะสู้แค่กับ เขาเรียกว่าอะไรอะ side effect ก็คือ side effect เรียกว่าอะไรนะ ผลข้างเคียงผล ที่เกิดจากการรักษานั่นเองนะ แล้วนั่นแหละมันเป็นทำให้เราได้ เขาเรียกว่าเราได้คิดในทุกๆอย่างที่ผ่านมาในชีวิต เราเกิดความกลัวในจิตใจนั่นเอง ก็คือกลัวตาย กลัวตายแล้วก็รับรู้เลยว่าชีวิตเราอะ อะไรมันก็เกิดขึ้นได้เว้ย วันนี้มีพรุ่งนี้มีหรือเปล่า อันนี้เราไม่รู้ เราไม่รู้จริงๆว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราพยายามดูแลรักษาตัวเองแค่ไหน บางทีบางสิ่งเหล่านี้มันก็ไม่รู้ มันก็เกิดขึ้น มันก็ happen ขึ้นน่ะ ถามว่าในตระกูลเรามีใครเป็นไหม ก็ไม่มี เราภูมิใจ <laughs> คนแรกของตระกูล ก็ไม่ใช่ นั่นแหละมันเป็นจุดที่เราให้คิด แล้วก็ด้วยความที่เราเหมือน เอาง่ายๆเราเหมือนตัวคนเดียวเนาะ คือในครอบครัวคนที่ใกล้ชิดที่สุดก็คือแม่ ซึ่งเราไม่มีลูก สามีเสียไปแล้วด้วยโรคนี้แหละ <chuckles> เราก็เริ่มมาคิดแล้วว่า เฮ้ย แองที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่ค่อยมีเวลาให้กับครอบครัว เราไม่ค่อยได้เจอญาติพี่น้องเราเลย ไม่ค่อยได้เจอแม่เลย เราไม่ค่อยได้เจอเพื่อนด้วย แล้วเราก็ไม่ค่อยได้ ไปเที่ยวไหนด้วย เพราะว่าทุกอย่างก็คือมันถูกกำหนดด้วยเวลาในการที่เราจะต้องทำงานเราถามว่าไม่เที่ยวไม่เจอไม่ใช่มันไม่ได้ขนาดนั้น มันก็ยังได้เจอได้เที่ยวแต่ว่า มันไม่ใช่อยากจะไปไหนก็ไปได้อะเออมันต้องใช้ระยะเวเหมือนปีหนึ่งอาจจะได้เที่ยวหนสองหนอะไรอย่างเงี้ยอาจจะได้เจอแม่ครั้งสองครั้งอะไรอย่างเงี้ยเออนานๆทีได้เจอเพื่อนทีอย่างงี้ใช่ไหมเราก็เลยรู้สึกว่ามันมีสิ่งที่ขาดหายไปในชีวิตน่ะ แล้วเราก็กลัวว่า วันที่เราไปอะแล้วเราจะเสียใจอะแล้วเราจะเสียดายว่าเรายังไม่ได้ทำไอ้นู่นเลยทำไอ้นี่เลยเราก็เลย คุยกับพี่สาวปรึกษากับพี่สาวว่า หนึ่งมันเป็นแรงบันดาลใจให้เราที่จะก้าว มีกำลังใจในการที่จะรักษา ด้วยขั้นตอนต่างๆด้วยนะเราก็เลยบอกว่า ถ้าเราหายป่วยอะเราจะลาออกนะ เออก็คือลาออกมาเที่ยวมาใช้ชีวิตมาอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันว่าจะเอายังไง ในอนาคตก็คือเอาง่ายๆว่าเออฉันจะลาออกแหละ อันนี้ก็เลย ก็เป็นจุดที่แบบว่าเออ พอพี่สาวเขาเห็นด้วยเนาะเขาเห็นดีด้วยว่าเออ เธอก็น่าจะ ออกได้นะอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวค่อยว่ากัน หลังจากนี้ค่อยว่ากันคือตอนแรกคือตั้งใจก็แค่ว่าแบบเหมือนออกมาก่อนไปเที่ยวไป อยากจะทำอะไรทำก่อนเดี๋ยวก็ค่อยหาอะไรทำเออณตอนแรกเราก็คิดอย่างนั้นปุ๊บปั๊บ plan ของเรา <laughs> ทีนี้เราก็อะรักษาตัวอะไรนู่นนี่นั่น จนครบกระบวนการเสร็จแล้วเราก็ จริงๆในระยะเวลาเนี่ยก็คือเราแจ้งลูกน้องเนาะแจ้งคน แจ้งลูกน้องแล้วก็คุย แล้วก็พูดคุยกับ เพื่อนสนิทที่ทำงานนะเพื่อนร่วมงานที่สนิทกันว่าเอ้ย เราเตรียมการอย่างนี้นะเพราะหนึ่งเขาก็มีผลกระทบเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะหนึ่งเราก็ ที่ทำงานเราก็ถือว่าเป็น key personnel ก็คือเป็นคนที่เป็นเมนหลักในส่วนในแผนกหนึ่งเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย ก็แต่ว่าเราก็ยังไม่ได้บอกเจ้านาย แค่เกริ่นให้กับเพื่อนร่วมงานฟังก่อน เสร็จแล้วเราก็เหมือนเราแจ้งเจ้านายเนี่ยก็คือก่อนล่วงหน้าประมาณ5เดือนก็คือ จริงๆเจ้านายเราก็ดีมากเลยนะก็ยื่นข้อเสนอว่า <laughs> ไปพักผ่อนสัก6เดือนก่อนไหมแล้วค่อยกลับมาทำงานอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็โอ้ไม่ไหวแล้วเราร่างกายเราไม่น่าจะไหวแล้วเพราะว่าที่บริษัทเราทำงาน6วันทำงานนะเออเราทำงาน6วันต่อสัปดาห์แล้วเราทำมาแล้ว16ปีอ่ะเออ16ปีเรารู้สึกเราล้าเราก็บอกว่าเออ คิดว่าไม่น่าจะกลับมาแล้วคิดก็คือตัดสินใจเด็ดขาดแล้วว่าเราจะลาออกแน่ๆเออนั่นแหละก็แจ้งเขาไป เพื่อที่จะ เตรียมเนาะเตรียมอะไรหลายๆอย่างเออก็คือต้องเขาต้องหาคนเขาจะวางแผนว่าเขาจะเอาแบบไหนเราก็ช่วยเราก็เซตระบบแล้วก็เริ่มสอนงานเริ่มอะไรอย่างเงี้ยเริ่มถ่ายงานเริ่มเคลียร์งานทุกก็ค่อยๆค่อยๆทำ ส่วนในสถานะทางการเงินของเราอะก็คือตอนนั้นน่ะเราเป็นคนที่ปลอดหนี้เราไม่มีหนี้ บ้านเราก็ผ่อนนะ ผ่อนหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนี้อย่างอื่นเราก็ไม่มี แล้วก็เราก็ เอาง่ายๆเราก็ต้องมองตัวเลขในบัญชีมอง ทรัพย์สินที่เรามีด้วยว่าเราจะสามารถอยู่ได้ไหม เราก็เช็กเราก็ดู ถามว่า กับของที่เรามีอยู่ มันอยู่ได้ถึง10ปี20ปีหรือเปล่าอย่างเงี้ยมันไม่ได้อยู่ถึงนะเราไม่ได้มีเงินเยอะขนาดนั้นเราไม่ได้มีเงินเยอะขนาดนั้นแต่เราคิดว่าเราสามารถที่จะบริหารจัดการเงินหรือทรัพย์สินที่เรามีอยู่ ให้เราสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ ก็คืออันไหนที่ จะเป็นตัวเขาเรียกว่ารายได้ของเราหรืออะไรยังไงหรือเราอาจจะทำอะไร ในอนาคตอีกที ก็ว่ากันแต่ณตอนนั้นคือฉันออกแน่นอนเออนั่นแหละก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมมีการคิดและเตรียมการในการเกษียณแค่ ปีเดียวก็คือมันมีปุ๊บปั๊บ plan มันมีเหตุที่ไม่คาดคิดเข้ามาในชีวิตเรานั่นเอง ถามว่าถ้า เราไม่ได้มีการเขาเรียกว่าเราไม่พร้อมทางด้านการเงินเลยอย่างเงี้ย ถามต่อให้เราป่วยเราหายป่วยเราก็ต้องกลับ ไปทำงานถูกต้องไหม เพราะมันยังออกไม่ได้ไง แต่ถามว่าไอ้สิ่งที่เรา สิ่งที่เรามีสิ่งที่เราสะสมไว้เนี่ย มัน คือหนึ่งแหละมันเกิดจากความประหยัดมัธยัสถ์แล้วก็มีวินัยทางการเงินของเราเอง นะส่วนหนึ่งเราก็สร้างของเราไว้มาตลอดระยะเวลา10ปี เราทำของเรามาเรื่อยๆเราเก็บหอมรอมริบเรา ซื้อประกันเราลงทุนในกองทุนอะไรต่างๆของเราก็ก๊อกแก๊กๆมาเรื่อย เราจะเป็นคนที่ค่อนข้างประหยัดมัธยัสถ์ <laughs> แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเราก็จะมี backup มา จากสามีนะเขาก็ทิ้งไว้ให้เราอยู่ก้อนหนึ่งซึ่งมันก็ไม่ได้ทำให้เราลำบากแต่ถามว่าทำให้เรามีเยอะใช้สบายมันก็ไม่ใช่มันก็เป็นก้อนหนึ่งที่เราต้องมาบริหารจัดการมาต่อยอดกับมัน อันนี้แหละก็คือมันเป็นเหตุผลว่า ทำไม เราใช้เวลาแค่ระยะเวลาปีเดียวในการเตรียมการเพราะก่อนหน้านั้น ในหัวสมองเราเราก็ มองภาพตัวเองก็คือฉันคงเกษียณตอนอายุ 55 หรือไม่ก็ 60 ตราบใดที่ยังทำงานได้คิดว่าน่าจะยังทำน่ายังทำไป คือไม่ได้คิดไม่ได้เคยคิดเลยว่าตัวเองจะมา early retire แล้วก็เห็นไหมอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ ถึงอยากที่ทำไมถึงเอามาพูด ในคลิปนี้ เพราะอยากให้ทุกคนเริ่มตระหนัก อยากให้ทุกคนเริ่มมองถึงตัวเอง มอง สะท้อนเข้าหาตัวเอง อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ เราไม่ได้แข็งแรงตลอด เราไม่ใช่จะเป็นซูเปอร์แมนทำงานไปได้ 50 60 70 ตลอด หรืออาจจะเกิดอะไรขึ้นในชีวิตเราก็ได้ ถ้าเราไม่มีเขาเรียกว่าไม่ได้เตรียมการอะไรไว้บ้าง มันก็จะลำบาก ขอโทษนะวันนี้ไม่ได้เปิดแอร์อากาศมันไม่ค่อยร้อนอาจจะมีรถวิ่งไปวิ่งมาบ้าง อันนี้แหละก็เป็นเหตุว่า ทำไมเราถึงใช้เวลาแค่ปีเดียวในการที่ เตรียมการตัดสินใจแล้วก็เตรียมการเกษียณ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงบ้าง กับคลิปวิดีโอก็ฝากคอมเมนต์นะ พูดคุยกันได้ แล้วอยากจะให้เราคุยเรื่องอะไรเราก็คุยคือเราอาจจะคุยทั้งเรื่องการเงินบ้าง แล้วก็เรื่องชีวิตของคนอายุ6 5ไอ้50 Gen X อย่างเรานะ บ้างอาจจะน้องๆน้องๆหนูๆได้มาฟังก็มาฟังได้นะ เพราะว่าจะได้เป็นประสบการณ์เนาะเอาไปปรับปรุงให้เข้ากับตัวเอง แล้วก็อยากจะฝากช่อง 50 with Meow ด้วยนะ ฝากกดติดตามใครที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็ ก็ดีใจละ <laughs> กดติด แล้วก็ฝากติดตามให้ด้วยนะ แล้ว อาทิตย์หน้ามากันใหม่ว่าจะคุยเรื่องอะไร มีเรื่องเล็กๆน้อยๆสิ่งละอันพันละน้อยมาเล่าให้ฟัง โอเค วันนี้ bye bye เหมือนจะยาวมากเลย bye bye ไปแล้ว